ดีครับหัวหน้า
ข่าว รอก่อนดีมั้ง
วันนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงกับการคุยกับภูมิใจไทยบ้างนะคะวันนี้
ก็ไม่มีเตรียมความพร้อมอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าเราก็ทำตามต่อเนื่องจากที่เราแถลงเมื่อวาน
ค่ะ
เนี่ยหลังจากที่เราได้พูดคุยกับ8พรรคเนี่ย
ค่ะ
มีทางเลือกนะครับให้ไปพูดคุย กับทางสว ไปพูดคุยกับพรรคการเมืองเพื่อ หาเสียงเพิ่มเติมไม่ได้หมายว่าไปตกลงนะครับ ในกติกาของเราเนี่ยหมายว่าลองไป พูดคุยดูว่ามีแนวโน้มจะได้เสียงเพิ่มจากสวหรือไม่อย่างไร จากพรรคการเมืองอื่นหรือไม่อย่างไร หลังจากนั้นก็ค่อยมาพิจารณา พูดคุยกันใน8พรรคอันนี้คือสิ่งที่เราต้องดำเนินการตามที่ประชุมให้แนวทางเราไว้อย่างนั้น
อืมค่ะการคุยกับภูมิใจไทยนี่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่เขาจะเข้าร่วมกับเราในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าเป็นเพียงแค่คุยเพื่อหาเสียงสวเพิ่มอะคะ
หลักอยู่ตรงนั้นก่อนครับหมายว่าเราก็ตั้งโจทย์ว่า ทางออกที่มีเพื่อไทยก้าวไกลและ8พรรคร่วมเนี่ยและหาเสียงสวมาเพิ่ม หาพรรคอื่นมาเพิ่มเนี่ยมันจะได้เสียงหรือไม่เขาจะตอบรับหรือไม่
อืม
โจทย์อยู่ตรงนั้น
อืมค่ะเห็นตอนแรกก็เราจะไปทางที่ภูมิใจไทยแต่นี่เขาเปลี่ยนว่าจะมาหาเราแทน
นี่ต้องขอบคุณภูมิใจไทยนะ
อืม
ตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าคณะที่เราเป็นพรรคแกนนำเนี่ยโดยธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่ดีเนี่ยครับ
ค่ะ
พรรคแกนนำก็มักจะไปส่งเทียบเชิญ
ค่ะ
พรรคร่วมอื่นๆเพื่อให้มาร่วมงาน
อืม
เห็นทางภูมิใจไทยเขาประกาศว่าเมื่อเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็ให้เกียรติพรรคเพื่อไทยก็ขอมาเจอเอง
อืม
ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องขอบคุณทางภูมิใจไทยครับ
เมื่อวานที่ติดต่อไปนี่ติดต่อหลังจากที่เราแถลงเสร็จหรือว่ามีการติดต่อไปก่อนหน้านี้แล้วอะคะคุณหมอ
แถลงเสร็จครับเพราะว่าเราต้อง
อืม
หลังจากมีการพูดคุย8พรรคเนี่ยมีแนวโน้มอย่างนี้ ทิศทางเป็นอย่างนี้เราก็
ค่ะ
เริ่มดำเนินการประสานงาน
อืม
ครับ
หลังโทรไปนี่คือตอบรับทันทีเลยไหมคะว่ายินดีที่จะคุย
ผมไม่ได้เป็นคนโทรเองครับ
อืม
ทางท่านเลขาทางท่านภูมิธรรมเป็นคนประสาน
อืมค่ะ
ครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ก็ติดต่อไปทาง ชาติไทยพัฒนาด้วยแต่ว่าเห็นว่าคุณท็อป ไม่อยู่ในประเทศมั้งหรือไงก็เลย พูดคุยไม่ได้ครับ
ในส่วนของพรรคอื่นๆล่ะคะเราได้มีการติดต่อต่อสายไปบ้างหรือยัง
เราเริ่มต้นในพรรคที่มีโอกาสมีความเป็นไปได้ก่อนนะครับเราคงไม่ทำไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการทราบเนี่ย เมื่อเราขยับมาตรงนี้เนี่ย ในลักษณะและเงื่อนไขที่เราอยู่ด้วยกัน8พรรคเนี่ย
ค่ะ
จะมีพรรคที่9พรรคที่10จะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน เขาเนี่ยหมายถึงว่าพรรคที่เราไป ส่งเทียบเชิญเนี่ยเขารับได้หรือไม่
ค่ะ
เขาฟังจากแถลงการแล้วเหมือนเขาไม่เอาไงครับไม่รับเลยไง
อืม
แต่จะต้องมีการไปพูดคุยกันถึงเหตุถึงผลต่างๆเราก็เชื่อว่าถ้าสมมุติเราคุยกันได้เหตุด้วยผลเพื่อประเทศต้องมีรัฐบาลเพื่อมีคนมาทำงานแก้ปัญหาประชาชนเนี่ยมันอาจจะมีความหวังอะไรเลยตั้งใจอย่างนั้นครับ
อย่างพรรคพลังประชารัฐเราได้มีการยกเชิญไปบ้างไหมคะ
ยังครับยังครับยังครับยังไม่ถึงขั้นนั้นครับครับขอบคุณนะครับ
ค่ะได้ค่ะ คุณหมอคะวันนี้หลังจากที่คุยกันแล้วจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการเหมือนเดิม
ต้องมีครับต้องมีครับเพราะว่าเราทำ
ไหมคะ
ลักษณะเป็นโปรโตคอลเป็นทางการ
ก็คือทุกอย่างให้เป็นไปในตามทางการทั้งหมด
ในการ ใช่ครับ
ไม่มีดีลับไม่มีอะไรเลย
ได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยเขารับไม่รับอย่างไรก็คงต้องแถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทราบครับ
ค่ะได้ค่ะคุณหมอคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ